นิทานก่อนนอน ตอน ชายผู้อยากจะเป็นขุนนาง อาปิงเป็นบุตรชายของตระกูลเปียว เขาเป็นผู้ที่มุ่งมั่นและอยากจะเป็นขุนนางรับใช้ชาติมาก แต่สิ่งที่เขาคิดนั้นก็คือ การเป็นขุนนางรับใช้ประชาชนเพียงอย่างเดียว แต่การจะเป็นขุนนางทางฝ่ายบูหรือฝ่ายบุญ หรือว่ามีความสามารถอะไรเป็นพิเศษนั้น เขาหาได้ใส่ใจเป็นพิเศษไม่ ในสมัยที่อาปิงเริ่มจะเติบใหญ่ ฮ่องเต้องค์ปัจจุบันนั้น ชื่นชอบเรื่องของบทกลอน วรรณกรรม และภาษาต่างๆ มากเป็นพิเศษ ซึ่งหากว่าใครมีความสามารถเรื่องโคลงฉันท์กาพย์กลอน ล้วนแต่มีความเจริญก้าวหน้า บางคนนั้นพระองค์เดินทางไปเจอกลอนที่แต่งได้ดี ท่านก็เรียกเข้าพระราชวังไปรับใช้พระราชสำนัก เมื่ออาปิงได้ยินข่าวนี้ เขาก็คิดว่าโอกาสเดียวที่จะทำให้เขาสามารถเป็นขุนนางได้ ก็คือการที่เขาจะต้องเรียนรู้วรรณกรรม และเป็นผู้ที่แต่งกลอนได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากจะได้เป็นขุนนางแล้ว เผลอๆอาจจะได้เป็นที่โปรดปราน เมื่อคิดได้อย่างนั้นแล้ว เขาจึงมุเรียนวรรณคดีศึกษาโคลงฉันท์กาพย์กลอน แต่อนิจจาในจังหวะที่เขากำลังศึกษาอยู่นี้เอง ฮ่องเต้องค์ปัจจุบันก็ได้สิ้นพระชนม์ลงไปจึงมีการผลัดแผ่นดินขึ้นมา แต่ฮ่องเต้องค์ต่อมานั้นหาได้ชอบวรรณกรรมหรือว่าโคลงฉันท์กาพย์กลอนไม่ พระองค์ชอบเรื่องการทหาร และการขยายดินแดนจีนให้กว้างใหญ่ไพศาลมากกว่าสิ่งอื่นใด ดังนั้นผู้ที่ก้าวหน้าและเป็นขุนนางในรัชสมัยของฮ่องเต้องค์นี้จึงเป็นขุนพลแกล้วกล้า หรือไม่ก็เป็นผู้ที่เก่งด้านพิชัยยุทธ เป็นกุนซือที่เชี่ยวชาญทางด้านวางแผนการรบเป็นพิเศษ ส่วนพวกที่แต่งกลอนเก่งๆ นั้นก็ต้องถูกทิ้งถูกดองอยู่กรมอารักษ์แบบไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยทีเดียว เมื่อเห็นดังนั้นอาปิงจึงรีบไปศึกษาตำราพิชัยยุทธ ฝึกวางแผนการรบให้ได้อย่างเชี่ยวชาญ เขาพยายามไปเสาะหาอาจารย์ดีๆ เก่งๆ มาเพื่อสอนเขา ใครบอกที่ไหนดี เขาก็ยินดีตามไปศึกษาเสียหมด แต่วันเวลาก็ผ่านไปได้ไม่นาน เพราะผลเนื่องจากสงคราม ฮ่องเต้ทรงสิ้นพระชนม์ในสนามรบ ทำให้ต้องผลัดแผ่นดินใหม่อีกครั้ง สงครามต่างๆที่เคยมีนั้นก็สงบลงไป ฮ่องเต้องค์ใหม่นั้นไม่ชอบทั้งด้านการรบและไม่ชอบทั้งด้านวรรณกรรม อาจจะเป็นเพราะพระองค์อายุยังน้อยอยู่นั่นเอง พระองค์ชอบหาความสำราญให้กับพระองค์เอง ใครสามารถสร้างความบันเทิงให้กับพระองค์ หรือว่าสามารถเล่นหมากรุกได้เก่งกาจเทียบกับพระองค์ได้แล้ว พระองค์ยิ่งชอบ และในที่สุดคนคนนั้นก็จะกลายเป็นคนโปรดในที่สุด ส่วนนักรบหรือว่ากุนซือนั้นก็อยู่ตามหัวเมืองต่อไป ไม่มีประโยชน์อันใดอีกเลย เมื่ออาปิงเห็นดังนั้น จึงได้เดินอยู่กลางถนนด้วยความสิ้นหวัง เขาเสียเวลาเรียนรู้โน่นนี่มากมาย แต่เขาก็ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา จนเขาไม่รู้วิชาความรู้อันใดจริงเลยสักอย่าง เขาจึงตะโกนออกมาอย่างหมดหวังว่า นี่ข้าเสียเวลามาตลอดชีวิตเพื่อเหตุอันใดกัน และอาปิงก็เสียชีวิตไปอย่างสงบโดยที่ไม่ได้เป็นขุนนางเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การไขว่คว้าเพียงชื่อเสียง ลาภยศทำให้ชีวิตของตนเองว่างเปล่า